อี พี ยี่สิบหก ขับรถพาเที่ยวในอุดรธานี สวัสดีครับ วันนี้เดินทางจากอำเภอกุดจับเพื่อจะไป ปั้มปตท.สนามบินอุดรธานีครับ ตามแผนผังนี้จะเริ่มที่อำเภอกุดจับเดินทางมา เรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาถึงสี่แยกวิทยาลัยพละศึกษานะครับ ครับก็เริ่มเดินทางออกจาก อำเภอกุดจับตาม แมป Google Google Map ที่แล้วนะครับ แล้วก็จะเดินตรงไปเรื่อยๆนะครับ ผ่าน หมู่บ้านต่างๆมาจนกระทั่งถึงหมู่บ้าน บัวข้องนะครับ ตรงไปเรื่อยๆครับ เดินทางจากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออก ระยะทาง สามสิบกิโลเมตรครับ ทีนี้เราจะเข้าไปในตัวเมืองอุดรธานีเพื่อจะไปปั้มปตท.สนามบินครับ ตามลูกศรก็ชี้ไป อำเภอเมืองอุดรธานีครับ ผ่านสี่แยก ไฟแดง บ้านถ่อน หัวสะพาน ด้านซ้ายมือเป็นหมู่บ้านหันษาครับ ตรงไปเรื่อยๆครับ ก็จะเข้าสู่ ถนนสายรอบเมือง รอบที่หนึ่งครับ ซึ่งเป็นสี่แยก วิทยาลัยพละศึกษา ด้านซ้ายขวาเนี่ยก็จะมีร้านค้าขาย สิ่งของอาหารมากมาย ถึงแล้วครับสี่แยกวิทยาลัยพละศึกษา ด้านซ้ายมือจะไปจังหวัดหนองคาย ตรงไปก็จะเป็น เข้าในเมืองอุดรธานี เราจะเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวา ครับเพื่อจะ ตรงไปยัง ปั้มปตท.ทหารอากาศ ทางตรงนี้ไปจังหวัดหนองบัวลำพูครับ ไปทางทิศใต้ครับ เราจะตรงไปเรื่อยๆนะครับ ข้างหน้านี้จะจะเป็น สามแยก ถ้าตรงไปก็จะไปจังหวัดหนองบัวลำพู นะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็จะยูเทิร์นเข้ามาในตัวเมืองอุดรธานี เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปตามลูกศรข้างบนท่าอากาศยาน ครับเลี้ยวซ้ายเข้ามา ครับด้านหน้านี้ก็คือด้านซ้ายนี้จะเป็นโรงเรียนมัธยมอุดรพิชัยรักษ์ ด้านขวามือจะเป็นทางเข้าสนามบิน นานาชาติอุดรธานีครับ เราจะเลี้ยวซ้ายขึ้นไป ปั้มปตท.สนามบินครับ ครับถึงแล้วครับปั้มปตท.สนามบินอุดร ขอบคุณที่ติดตามสุขภาพดีมีความสุขร่ำรวยเงินทอง พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยครับ ขอบคุณครับ